หลายคลิปและแกก็ยังไม่ชอบ อันเนี้ยชอบชัวร์มัทฉะก็ยังครองใจทุกคนหนองครับ น้ำครับ
อันนี้คืออะไรวะ
มัทฉะโคโค่ครับ
ไอเดียดีนะปิดกันหกมาให้ด้วย ไหนชิมก่อน ไม่ get ไม่ถือว่าไม่อร่อยแต่ก็ไม่ get รสชาติ ตึมตึมหน่อยหน่อยไป ตึม ทิ้งไปไกล ทำไมมันต้องเกิดกับกูคนเดียววะเนี่ย พอเย็นหน่อยก็โอเคนะรสชาติเขียวใช้ได้นะหอมดีโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าน้ำมะพร้าวทำให้มันขมขึ้นไม่ว่าจะเป็นชาเขียวหรือกาแฟผสมน้ำมะพร้าวเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันทำให้ขมขึ้นหน่อยถ้าเป็นไปได้อยากแนะนำเปลี่ยนเป็นน้ำดอกมะพร้าวดีไหมชาเขียวก็ถือว่าหอมดีนะครับเท่าไหร่นะ
95 บาทครับ
น้ำชาเขียวมันราคาขนาดนี้เลยเหรอวะเดี๋ยวนี้สัก95 บาทแล้วใช่ไหม
บางร้านก็เกิน
โอเคนะผมถือว่าราคากลางๆแล้วกันนะเพราะว่าสตาร์บัคก็ประมาณแก้วละประมาณ100ถ้าถามผมถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำดอกมะพร้าวได้ผมจะให้5นะอันนี้ผมให้ไป4แล้วกันนะครับถือว่าผ่านนะ